อยู่หน้าบ้านนะคะ ลายตามากเลย นะไม่รู้หายไปไหนระบบเขาดันเราหนีจากกันค่ะ นะคะแม่บุญรอดสวัสดีสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีเหนื่อยแค่ไหนก็ทนเอาเนาะ ทนคิดถึงเพื่อนเพราะว่าเรา มันอยู่ตรงนี้มานานแล้วคุณเทียมบอกว่าสวัสดี สี่วันถึง ถึงกับใส่แว่นตาเลยนะครับสิพี่ลองอุ้ยตาไม่ไหว ตาไม่ไหวจริงๆยอมรับว่าตัวเอง
อีสานบ้านเราบอกว่าอะไรอ่ะฝนตกแล้วฟ้าผ่าหัวปลาหมอเหรอมันจะเลิกลาฝนฝนจะเลิกฝนจะหมดประมาณนั้น
สวัสดีคุณสมศรีนะ จอมเงินรับชมนะสมศรีโยธาสวัสดีน้องสมศรีนะคะแม่กุหลาบจอมเงินสวัสดี
แล้วมันไม่สนุกจริงมันก็ไม่มีใครจะดูคลิปเนาะระบบก็ไม่ดันเรามันก็เงียบเขาเรียกว่ามันเงียบมากเราลงอะไรไปมันก็เงียบ
แม่บุญรอด ในการไม่ได้ แสบตา ฉันต้องต้องดูใกล้ๆนะเหมือนเหมือนสายตาจะยาวเหมือนสายตาจะสั้น
เวลาก่อนเอาเห็นไหมเวลาไลฟ์สดทีไรการจะมองเวลาตลอดเลยเนาะเกรงใจเพื่อนๆนะยี่สิบสองนาที ในการนั่งไลฟ์ได้เอ่อไปเลยจ้าขอบคุณนะคะหัวใจคุณวิไลวันนินพันธ์สวัสดีครับน้องคุณครูทักทายเนาะพอล่าก็สวัสดีน้องสมจิตนะคะคุณวิไลวันนินพันธ์ก็สวัสดีใครอ่ะ อืม ถึงหายหายห่างหายจากการเปิดบ้านไม่เปิดบ้านเลย เนาะพระยาประสาทบอกว่า
ว่าอะไรอ่ะ ใช่จ้า ใช่จ้าหากันไม่เจอเลยค่ะ เพิ่งเปิดมาเจอวันนี้
<laughs> นำส่งเพื่อนๆให้หน่อยวันนี้เปิด เปิดบ้านค่ะเปิดบ้าน หลังจากที่เราไม่ได้เปิดมานานแล้ว อาจจะเห็นหนังสือตัวหนังสือไหม อืม ก็ยังชั่วนิดนึงเนาะ อ๋อวันนี้เจอคุณครู สงสัยจะต้องถอดแว่นแล้วล่ะเพราะว่ามันเกะกะ ใส่แว่นตาอ่านไม่ออกเลย ลายเขาไปรับเอา เนาะเปลี่ยนกันไป การจะไปแบบ ทั้งสองสองคนไม่ไหวเช้าเช้าอ่ะไปบาย เราไม่มีงานจะส่งเราจะส่งอะไร ก็ส่งแต่ เออถ้าเป็นภาษาไทยยังพอข้ามไปหาได้อยู่เด้ภาษาไทยพิมพ์หาได้อยู่แต่ภาษาอังกฤษให้คนจบป สี่ เอาเลยล่ะเพราะว่าจบป สี่ สกายสวัสดีคุณวิไลวันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะคะคนที่รอตรวจสอบก็ขอให้ผ่านนะคะเนาะอย่างคุณครูกับคุณนิชภารอบาย อะไรอ่ะจ้าช่วยช่วงนี้ปิดเทอมแล้วจ้าอ๋อปิดเทอมแล้วเนาะโอ้ พยาประสาทสวัสดีนะครับสิทธิพี่รองสวัสดีค่ะวันนี้หลับเพิ่งตื่น
ประสาทเปิดตาไว้นะครับไปรับหลานก่อนเอาได้เวลาแล้วเหรอ หลานหลานเลิกเรียนแล้วเหรอนี่การผ่านการตรวจสอบได้อะไรได้เพชรชมพูกับเขามั่งไหมเออถามก่อนเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานจริงๆนานมากเลยหลายเดือนเลยนะ ใช้สักทีเถอะปิดปิดบ้านนานเหลือเกินก็คิดถึงเพื่อนนะ คิดถึงก็ทนเอาคิดถึงก็ทนนะอ่ะเปิดสักหน่อยนะ โอ้ยร้อนแล้ว โอ้ยตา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 ยร้อน ขอบคุณมากมายเออเปิดบ้านโดยไม่ได้บอกใครหรอกเด้อยากเปิดก็เปิดดอกนั่งนั่งอยู่เนี่ยเงียบๆเหงาๆพับผ้าก็เปิดขึ้นเลยคุณนิดา สวัสดีคุณเสียงทองคนงามสวัสดีค่ะคุณนิดาโอ้ยวันนี้เพื่อนมาเต็มเลยวันนี้คุณนิดาก็มาเป็นเป็นวัยปลายเลยเนาะกุหลาบโพตัดทองสวัสดี แม่ <laughs> สงกรานต์สวัสดีแม่กุหลาบไม่เห็นนานเลยนะ เนาะวันนี้เพื่อนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะยายการขอจบไลฟ์นะคะ เนาะสวัสดีคุณครูชัยวัฒน์เนาะยายการขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะไม่ไม่ได้โบนัสเยอะๆสี่สิบห้าวินาทีโพสลงไปสี่สิบห้าวินาทีโพสลงไปไม่ต้องถึงชั่วโมงเนาะ อะไรอ่ะอัน ดวงตาก็ไม่เป็นไรยังใส่แว่นเมื่อกี้ใส่แว่นอยู่เอาไปมาถอดออกมันเคืองตา <laughs> สวัสดีใครเนาะสวัสดีนั่งนั่งเอ้านึกเปิดบ้านเปิดค่าการมองเห็นที่ช่องที่หลังจากที่ไม่ได้เปิดมานานเนาะ เนาะเราไม่ได้เปิดนานจริงๆแหละเนาะ มันเป็นเหตุที่ที่ การ นอนนะเพิ่งจะตื่นนะ บัวบานขาวอ่อนสวัสดีคุณบัวบานเนาะแม่เทียมเนาะแม่โสภิต จริงๆลายตาใส่แว่นนี้ลายตามากเลย แต่กรองแสงไม่ได้เนาะ นั่งทำเปิดบ้านคิดถึงเพื่อนเอาแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่ยัง คิดถึงกันคิดถึงเสมอแหละเอาลองเปิดดู คิดถึงกันและกันเสมอเนาะก็ไม่ได้เข้าบ้านหลายๆคนเนาะเวลาใส่เพราะว่ายายการเคยตอบคอมเมนต์เพื่อนไงขนาดสติกเกอร์เพื่อนส่งมายายการยังตอบเลย แล้วมันพอพอเราไม่เข้าไปตอบนะโบนัสลดเฉยเลย แปลกอ่ะ อืมนั่งนั่งเอ้านึกเปิดบ้านเปิดค่าการมองเห็นที่ช่องที่หลังจากที่ไม่ได้เปิดมานานเนาะ เนาะเราไม่ได้เปิดนานจริงๆแหละเนาะ อ๋อค่ะ <laughs> เนาะคุณครูบอกว่าผมเป็น เอ่อผมเปิดเสียงอ๋อแม่คุณลัคนาบอกว่าอะไรคุณลัคนาสมัยก่อนไม่ได้เรียนอังกฤษเนาะไม่เหมือนสมัยนี้หรอกเด้ อ่ามาส่งดวงใจแล้วจ้าขอบคุณดวงใจนะคะเนาะขอบคุณดวงใจเนาะนิชภาก็ถ้า ถ้าเป็นภาษาไทยยังพอข้ามไปหาได้อยู่เด้ภาษาไทยพิมพ์หาได้อยู่แต่ภาษาอังกฤษให้คนจบป สี่ เอาเลยล่ะพอจบป สี่ สวัสดีคุณนิชภาเนาะสวัสดีคุณนิชภาไปธุระเนาะ ฮ่าฮ่าหัวเราะก็จะประมาณนี้แหละเห็นไหมเราเปิดบ้านก็ได้ กดหัวใจให้แล้วพร้อมดาวประสิทธิภาพ <laughs> ขอบคุณกำลังใจขอบคุณหัวใจดิเนาะ เออเปิด
บ้านมาเป็นอาทิตย์แล้ว
เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องตัวเองสักหน่อยเนาะวันนี้เนาะ ถึงอะไรอะไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจ้าสบายดีนะคะจ้าสบายดีคิดถึงเหมือนกันนะคะแม่กุหลาบเนาะแม่พรกดหัวใจให้แล้วขอบคุณนะคะ <coughs> ไม่เจอกันนานจริงๆไม่รู้ระบบเขาเอาไปแอบไว้ไหนเนาะเพื่อนเนี่ยไม่เจอเลยนะยิ่งภาษาอังกฤษในการไปพิมพ์หาไม่เป็นหรอกเนาะพี่ไรวันเนาะสวัสดีอีสานบ้านเราบอกว่าอะไรอะฝนตกแล้วฟ้าผ่าหัวปลาหมอเหรอมันจะเลิกลาฝนฝนจะเลิกฝนจะหมดประมาณนั้นจ้าจ้าเนาะคุณลัคนาบอกว่าอะไรคุณลัคนาเปิดอาทิตย์ละครั้งก็ดีจ้าคิดถึงเพื่อนใช่ไหมคุณลัคนา ระบบนำส่งด้วยนะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคน ครอบจักรวาลเลยนะคะวันนี้เปิดไว้นะคะขอบคุณนะคะคุณครูเนาะคุณครูก็ว่าเปิดตาไว้ให้กำลังใจกันนะคะ เนาะ หลัง มือนี่แดดบ่แห้งเด้อค่ะแดดน้อยๆตากผ้าก็บ่อยากแห้ง อ่าเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรไปกันสามเดือนเนาะก็ขอให้ผ่าน ทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ เนาะ จ้าแม่แม่วิไลวัน <laughs> คุณนิดาบอกให้หัวใจคอมเมนต์นะมันถึงวิ่งเมื่อคืนนี้การไม่ตอบคอมเมนต์นอนแต่หัววัน โบนัสลด <laughs> ถ้าตอบคอมเมนต์มันถึงจะได้เพราะวันนี้เจอคุณครู สงสัยจะต้องถอดแว่นแล้วล่ะเพราะว่ามันเกะกะ ใส่แว่นตาอ่านไม่ออกเลย ลายกดหัวใจเอ่อสิบสองให้แล้วโอ้ยดาวพร้อมดาวประสิทธิภาพไลฟ์นี้อุ้ยขอบคุณนะคะคุณลักษณะขอบคุณมากมายค่ะเนาะสั้นเหมือนจะสายตายาวต้องจ้องแบบเนี้ยถึงจะถึงจะเห็นต้องจ้องใกล้ๆอย่างเงี้ยถึงจะเห็น เนี่ยถ้าถ้าเถิบขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณนิจภาเนาะสวัสดีคุณครูชัยวัฒน์นะคะ เนาะ น้องสมจิตก็สวัสดีใครอ่ะเอาอีกแล้ววันนี้ใช้เวลาก็ไม่เป็นไรเราก็คิดว่าไม่คิดว่าจะอบอุ่นขนาดนี้พอเปิดบ้านมาเพื่อนก็ให้กำลังใจเต็มที่ก็ขอบคุณน้ำใจไมตรีกันนะนะคิดถึงนะเนี่ยสวัสดีน้องสมจิตยังอ้าวแอบขึ้นเวที <laughs> นั่งพับปากนะคะน้องสาวเนาะน้องสาวก็คิดถึงคิดถึงเหมือนกันแหละ เนาะเก็บมามาเอานั่งเปิดสิเนาะ เดี๋ยวก็ได้ทำกับข้าวสวัสดีคุณวิไลวันจ้าเนาะคุณนิดา เนาะทุกคนก็เป็นเพื่อนกันรู้จักกันหมดแล้วล่ะเห็นบ้านเห็นช่อง
ให้ตลอดอยู่ดอก สิมาเดาเอาจั่งใดน้องจ๋า อืม เฮา เฮาบ่มีคลิปลง เฮาก็โพสต์ภาพนิ่งล่ะ นำมันเข้าไปความสุขความอบอุ่นจากเพื่อนๆเนาะ หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจมาเพิ่มพลังบวกให้ เราก็มีแรงที่จะเดินต่อนะ น้องเสียงทองก็สวัสดีค่ะ คุณนิชภาค่ะ แม่บุญรอด หลังจากที่ไม่ได้เปิดบ้านนานก็ลองเปิดดูเนาะ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี เราปิดบ้านมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว สายตาไม่ไหวนี่สายตาแดง
นะคะ น้องสาวเนาะ น้องสาวก็คิดถึงคิดถึงเหมือนกันแหละ เนาะ เก็บมามาเอานั่งเปิดสิเนาะ เดี๋ยวก็ได้ทำกับข้าว
คนแก่เนาะ ตอนนี้เดือนตุลา พวกกศสิบ เอออะไรอะกศเก้าเขาก็ไปลง ลง